ทีนี้ไปแลเรื่องของการบริจาคเลือดดวงตา แล้วก็อวัยวะ เพื่อเป็นพระราชกุศลกันบ้างค่ะ โดยจังหวัดพัทลุงนะคะ มีการจัดกิจกรรมบริจาคเลือดดวงตาอวัยวะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณศาลาประชาคมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ จังหวัดพัทลุงร่วมกับอำเภอเมืองและสภากาชาดจังหวัดพัทลุง จัดกิจกรรมทำความดีบริจาคเลือดดวงตาอวัยวะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านมนุษยธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการส่งเสริมงานบริการโลหิตของสภากาชาดไทย ทรงเน้นย้ำให้เกิดเครือข่ายผู้บริจาคเลือดอย่างยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วประเทศตามพระราชปณิธานให้ด้วยใจไร้สิ่งตอบแทนค่ะ โดยแรกว่าเนี่ยนายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางสาวสรุดาอินประพันธ์นายอำเภอเมืองพัทลุง ได้ร่วมกันพบปะให้กำลังใจ แล้วก็แสดงความขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ไปร่วมกันบริจาคเลือด บริจาคดวงตา แล้วก็บริจาคอวัยวะ ซึ่งก็มีผู้แจ้งความประสงค์เข้าร่วมว่า 40 รายค่ะ จากอำเภอเมืองพัทลุง400 รายค่ะขออภัย โดยล้วนเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี แล้วก็มีจิตศรัทธาตั้งใจมาทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
หลายคนที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็เผยถึงความรู้สึกนะคะว่าดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ร่วมทำบุญรูปแบบที่สามารถช่วยชีวิตผู้อื่นได้จริงค่ะ โดยหนึ่งในผู้บริจาคนะก็ได้บอกว่ารู้สึกดีทุกคนที่ได้บริจาคเลือด แต่วันนี้นะพิเศษกว่าเดิม เพราะว่าเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ช่วยต่อชีวิตคนได้จริง ๆ ค่ะ ในโอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้กล่าวชื่นชมในน้ำใจของพี่น้องชาวพัทลุงทุกคนที่มาวันนี้เนี่ยก็คือผู้ให้โอกาสชีวิตใหม่แก่เพื่อนมนุษย์ การมาร่วมบริจาคก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลหนนี้ แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี รวมถึงจิตสาธารณะอันงดงามของคนพัทลุงนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของชาวพัทลุงทางภาครัฐภาคประชาชน แล้วก็สภากาชาดจังหวัดค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของหัวใจนะในการที่ว่าให้ที่ดีงาม แล้วก็เป็นการร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ